AJ กับ EJ ครับ ค่าเยนแข็งค่าครับเช้านี้ 12 เหรียญแล้วครับ 7 นาฬิกาครับ เข้าสู่ตลาดโตเกียวครับ เก็บครับ ปิดจ็อบไปเลยครับ 7 นาฬิการอจังหวะใหม่ครับ บันทึกเวลา 7 นาฬิกา 1 นาทีของเช้าวันอังคารที่ 28 ตุลา 2568 ครับ เราอัพมาที่ 78 เหรียญแล้วครับ ยอมขาดทุน 50 เหรียญนะครับ ตามแนวคิดของท่านอาจารย์ใหญ่ประพัฒน์ ป.ประพัฒน์ครับ แต่มันเป็นโครงการ The 100 Startup นะครับ ลงทุนแค่ 100 เหรียญ แต่เราเติมไปแค่ 50 เหรียญครับ ก็คือยอมรับที่จะขาดทุน 50 เหรียญ หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการเทรดในรูปแบบที่ไร้ขีดจำกัดครับ เพราะเรายอมขาดทุนแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่ามันบ่ได้ขาดทุนครับ มันได้กำไรมา 28 เหรียญแล้วครับ ก็เป็นหลักการของการทำ Money Management นะครับ ป้องกันความเสี่ยงไปด้วยครับ แต่ที่สำคัญก็คือปฏิญญาณขอนแก่นครับ ได้แล้วถอนออกทันทีครับ อันนี้ก็เป็นหลักการของพวกเรานะครับ ปฏิญญาณขอนแก่น ปฏิญญาณนครพนม ก็คือไม่เร่งรีบปิดเกม ปฏิญญาณหนองคายก็คืออย่าโสเลกันครับ รวมกันแล้วเราตายหมู่ครับ พากันวิเคราะห์หลายโพดครับ ดังนั้นการเทรดก็จะงดการสื่อสารนะครับ ก็คือปฏิญญาณหนองคาย วันที่ 20 มีนาปีที่แล้ว ก็ร่วงกันเป็นแถบครับ ด้วยความสนุกสนานสื่อสารกัน แล้วก็พากันเทรดแล้วเมามันครับ นี่ก็คือหลักการของเรานะครับ ระบบเทรด SSMFS Saratid รายงานครับ สวัสดีครับ